ที่ไรฮัจยีชลอทำทำมะนาวเนี่ย นี่
แล้วก็
สูตรพิเศษเลยเนี่ย
สูตรพิเศษ มะนาว
อืม
จากไร่สวนแท้
เออที่นี่ที่นี่ที่นี่เอ่อถ้าใครอยากได้พันธุ์มะนาวนะ
มะนาวแท้ อ่า
พันพันพันอะไรนะพิจิตรแป้นพิจิตร
แล้วก็ พิจิตรแผ่นพิจิตร
ขายขายไอ้ต้นพันธุ์เท่าไหร่นะ
ขายต้นพันต้นละสามร้อยไม้พุ่ม
สามร้อย
ขายเป็นไม้พุ่ม ต้นละสามร้อย
ต่อ ต่อต่อเป็นไอ้ส้มโอ
ส้มโอ
เออ
ติดโรคติดอะไรไปมีดอกไปปลูกก็
ไม่ต้องไม่ต้องห่วงต้นจะล้มใช่ไหม
ได้เลย ไม่ต้องกลัวได้ผลกินเลยได้ผลเรื่อยต่อเนื่องเลย
เออ
ไม่ต้องปลาลูกทิ้งไม่ต้องต้นกลัวต้นจะแกนไม่ต้อง อืม
ไม่ต้องห่วง
มัน ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
นี่ผมเนี่ยผมมาทุกทีนะ
นี่ นี่พุ่มห้าร้อยทำไว้นี่เหลือสองต้นละสามต้นนะ
เออ อ๋อเดี๋ยวไปถ่าย
นะนะพุ่มห้าร้อยนะ
นี่นะห้าร้อย
ได้ครับ
ออกลูกยังอ่ะ
ไม่ไปดูใกล้ๆถ่ายใกล้ๆเนี่ย
ฮะ
ไปดูใกล้ๆ
เออเดี๋ยวก่อน นี่
เหลือห้าร้อยตอนนี้
อันนี้ใครใครไม่มาถึงที่ไม่ได้กินนะ
ไม่ได้กินไม่ได้กินถ้ามาถึงไร่
เออ เออ
มะนาวไม่ได้กินชามะนาวจากไร่ของแท้แล้วก็มาไม่ถึง
เออ
ไร่มะนาวลำหินแน่นอน คนมาไร่มะนาวลำหินนกเขา
แล้วชาชานี่ชาชาแม่สลองป่ะ
ชา ชามาจากเชียงราย
อ๋อนั่นแหละแม่สลอง
แม่จะลองอะไรอะไรขึ้นดอยยาจากบนดอย
ไม่ใช่ธรรมดานะ
ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ธรรมดา ไม่ใช่ธรรมดา
เออ ตอนนี้นะ อ่านกหงส์หยกอ่ะใครอย่าไปดูถูกนะขาดตลาดใช่ไหม
ใช่ใช่ตอนนี้ราคามันเริ่ม
เออ
ดีแล้วพี่มาได้ตอนนั้นตกลงกับพี่นะ
เนี่ยโชคดีนะคราวก่อนผมจ่ายเงินล่วงหน้าเนาะ
เออ ใช่ใช่ไม่งั้นก็
ตอนนี้นะมีแต่คนมาแย่งซื้อนะ
ใช่ใช่เนี่ยมากัน
เออ แล้วก็ญาติญาติผมก็จะเอาอีกสิบสองคู่เอ้ยไม่ใช่หกคู่นี่เนาะ
เอ้ ย อืม อืมอืม
หกคู่
อยาก น้ำผึ้งแท้จากไร่เมืองกาญ
น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งแท้นี่ไม่ใช่ธรรมดาน้ำผึ้งแท้จาก
แท้ป่ะ
แท้เมืองกาญนนในป่าเมืองกาญนน น้ำผึ้งเดือนห้า ร้อยแปดสิบโอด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 
แต่ใครไม่มาอด เออ
มาบ่อยได้กินบ่อย นานๆมาทีก็ได้น้อย
เออ
อืมอืม โอ้
สบาย
สบายสบายกินแล้วชุ่มคอ กิน
แก้ไอได้สบายเลยนะ
แล้วแก้ไอชุ่มคอ
โอ้ไปใส่นี่ไม่ใช่ใส่น้อยๆเลยเนี่ย
นะ
โอ้เป็นสูตรเลย
เอาสูตรมันก็ทำตามสูตรมันนะสิ
เออ
คนละแก้ว
อืม
คนละแก้ว ลูกสาวทำยัง
แล้วเอาชาใส่
ชาใส นี่ละชาเชียงรายแหละ
อืม
ลูกสาวทำยังสูตรไม่ได้ บอก ไม่ค่อยได้ทำเขาไม่ค่อยได้ทำ
โอเค อร่อยแน่
อร่อยแน่ อร่อยแน่กินแล้วติดใจไอชาอะไรที่นั่นสู้ไม่ได้
ใช่
ที่ปั๊มอ่ะ
ใครว่าเกษตรกรไม่มีความสุขคือไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะเราปลูกเอง
จะปลูกเองทำเองกินเอง
เออ
พวกมาเลี้ยงด้วยฝีมือเองไม่ต้องไปจ้างใครมาทำอืมนี่
เออ เออ สบายมาก
พวกมาแล้วก็อุ่นใจได้ไม่ต้องว่าจะจะมีสารพิษของในไร่นี้
เออ
ชีวภาพทุกอย่าง
เออ ไหนลองยื่นมันยื่นยื่นมาดูที่มันสวยขนาดไหน
ยื่นดูน้ำมันเหรอ
โอ้โห
นั่น
โอ้น่ากินเลย
ได้ลองชิมหน่อยที
โอเค ไหนชิมนี่ เป็นไง
โอ้โห
<laughs> สุดยอดเลยล่ะ
สุดยอด อ้าวงั้น
โอเค
เอาไปเลย
โอเคโอเคเดี๋ยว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 